สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สหพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ เอ ประกาศต่อสัญญากับฮาจิเมะ โมริยาสึ ให้กุมบังเหียนทีมต่อไปโดยมีเป้าหมายคือฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ฮาจิเมะ โมริยาสึเข้ามาคุมทีมชาติญี่ปุ่นต่อจากอากิระ นิชิโนะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยผลงานชิ้นโบแดงคือการพาทีม ชนะสองอดีตแชมป์โลกทั้งเยอรมันและสเปน พร้อมทั้งผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง สำหรับภารกิจต่อไปของเฮดโค้ชวัย ห้าสิบสี่ ปีคือ การนำทัพซามูไรบลูเตรียมลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ในเดือนมิถุนาถึงกรกฎาคมนี้ ผลงานดีครับ ได้ต่อสัญญา การเกมการทำเกมก็ดีครับ ญี่ปุ่น น่าดูน่าเชียร์น่าตามครับ ผลงานดีได้รับการต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อย คุมทัพถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครั้งหน้าเลยครับ ฮาจิเมะ โมริยาสึ โค้ชทีมชาติญี่ปุ่น